เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม HOK และในคลิปนี้เราก็จะมา Solo Rank ตำแหน่งที่เราเล่นในคลิปนี้เป็น Off Lane ชื่อตัวจีเซียวหมานอยู่ท่าวิ่งซะก่อน ดุกดิกจิงโด ตัวนี้เราจะมาเจอกับ หม้อทอดนะครับ หม้อทอดจาก อาร์ วี ซึ่งก็คืออาร์เธอร์นั่นเอง ใช่ไหมวะเนี่ย เออ ใช่ด้วย อย่างอื่นเลยก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหยอกๆเข้าไปก่อนหนึ่งดอกนะครับ แล้วเราก็รอนะครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว เราจะมาแบบว่า ยืนหยัดเพื่อสังคมเลยนะเซตเรา เดี๋ยวเรานั่งรอให้เลือดเราฟื้นฟูก่อน เฮ้ยมันไม่เอาตัวนี้หรอ เดี๋ยวเราค่อยตีนะครับ หม้อทอดว่าไง หม้อทอด เดี๋ยวรัวหมัดให้เด็กมันดู รัวหมัด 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 หม้อทอด อย่าประมาทจีเสี่ยวหมานะบอกเลย อย่าให้ได้รัว สำหรับคอมโบตัวนี้มันไม่มีตายตัวนะครับท่านผู้ชม มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการเปิดไฟอะนะท่านผู้ชม บางทีถ้ามีเยอะๆอย่างเงี้ย เราต้องการจะเปิดแบบสตันให้เพื่อนก่อน แล้วก็กดหนึ่งสองดอกนะครับ กด skill หนึ่งสองที แล้วก็ใช้ skill สองออกมานะครับ stun ให้เพื่อนไปก่อน แต่มันได้ damage ด้วยนะ skill หนึ่งสองทีอะ แต่ได้ damage ค่อนข้างดีเลยด้วยนะ แต่ถ้าเกิดโดนกันตัวตัวนี่ก็หนึ่งสองรัวๆได้เลย อย่าให้ศัตรูได้ขยับ ต่อยให้หลับไปเลย เฮ้ยหม้อทอดไปกลางแล้ว เฮ้ย เสี่ยวหมานวิ่งชิวไปป่ะเนี่ย เพื่อนเดือดร้อนแล้วเนี่ย เอามันกลับไปเล่น <laughs> พอผมมามันกลับ เอาแล้วเว้ย ไปไหน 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 เฮ้ย อย่าให้มันกลับไป อย่าให้มันไปไหน บุยบุย ไม่ตุยกูปาดนี่ไง คาดการไว้หมดแล้ว <laughs> หมอทอดเหรอเดี๋ยว เอ้ย อย่าไปตีมัน ไปตีมันทำไม ไม่สงสารมันเลยไง
Don't look to me to save the world. I can only care for so many.
เฮ้ย เอาโห มันอ้อม มันอ้อม มันจุก มันเอาเรื่อง
What is
มันเอา มันเอาเรื่อง ตัวตัวได้หมดนะครับ เฮ้ยแต่สู้ไอ้ตัวนั้นไม่ได้นะผู้ชม ผมว่าสู้อาดูอินไม่ได้อ่ะ <laughs> ผม ไม่รู้ว่าเหมือนมันแพ้ทางแล้วก็ โอเมนเด็กตัวโอเมนถ้าเกิดโดนล็อกนี่ก็ ต้องต้องใช้ skill เตะมันออกไปนะครับ เตะมันออกไปนอกวงที่มันล็อกเราอะ แล้วก็ใช้ skill สองอะแหละ สองแล้วก็หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ skill สองหลบ damage อีกทีหนึ่งนะ หลบไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราโดนล็อกอะ ให้วงมันหมดอะแล้วถึงค่อยบวกอีกทีหนึ่ง ก็สู้ได้นะครับ แต่ว่าเจอคน step ดีๆก็ยากนะครับ เฮ้ย เอาเปล่าเฮ้ย วัยรุ่น
Surprise?
ไปมาแล้วมันมาแล้วนะเว้ย โอ้โห แล้วตัวฝั่งนู้นมันโดเรียด้วยนะมันรี skill นะครับ เห็นไหมผม stun แล้วก็ออก แต่ว่าเราก็มี ulti เรียก skill กลับมาแล้วเราก็นัวเนี่ย เฮ้ย อย่าให้มันหลุด อย่าให้มันรอด โอ้โห ไม่ได้แล้วครับ มันอึดด้วย มันมัน support อะ อยากจะเข้าไปอยู่นะ แต่ว่า
To adapt is the key to
กลัวนอกจากไม่ได้แล้วจะเสีย kill ด้วยดิ ป้อมยิงแรงอยู่
So says I.
ฮายุยตุย ฮายุยตุย กลับเลนก่อนดีกว่า
Hero wannabes who try to save the world.
มาดิ มาดิ หลอกล่อ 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 โอ้โห เต็มเลยนี่หว่า ปาลากูอยู่ไม่ได้ เรียกตีนมาให้แล้วเพื่อน เฮ้ย มอทอด ทำอะไร ทำอะไร อือหือ ไม่ ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม ใครมันไม่ออกของฟาร์มอ่ะท่านผู้ชมผมอะไรวะเนี่ยมันโยนป่าวะ ดูเดี๋ยวแล้วมันตีนานมากเลยนะ นี่กูเอาเอง <laughs> เออ มันไม่ออกของฟาร์มเนี่ยผมดูมันไปเลยเมื่อกี้เนี่ย กดดูไปแล้วมันมันทำไมวะงงๆอยู่เนี่ย แล้วเอาตะเกาะด้วยนะครับ จะแพ้เอาเนี่ย ฟาร์มไม่ออก damage เนี่ย โอ้โห เพื่อนน่าจะถอยบ้างนะครับ มันไม่ไหวแล้วนะ
Let's go be.
ตัวฟาร์มไม่มาท่านผู้ชมมันเขา เขาล้วงไม่ได้ด้วย เขาออกถึกอะ ถึกแบบถึกจัดๆเลยอะ ถึกแบบไม่มี damage เลยอะ เขาจะล้วงใครอะ ต้องเราแล้วป่ะ เราถ้าเกิดออกของ damage มันไม่ได้ท่านผู้ชมมันยืนไม่ได้ มันยืนแล้วมันจะปล่อย skill ไม่ได้อะ เข้าไปนี่หายเลยเนี่ย ดูดมาทอดมาเร็ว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 ไม่ให้มันไปไหนแล้วเนี่ย แต่ให้มันรอดนะขอปาดทีนึงแล้วก็ไปละกู ไปแล้วเอ้ยอะไรอะไรอะไร หัวร้อนแล้วไหมเนี่ยตัวนี้ <laughs> ตัวตึงนะครับ เป็นตัวที่ offlane ดีนะอาเธอร์
Destroyed a turret.
แต่รู้สึกว่าเขาจะหัวร้อนแล้ว สตุนไปดินี่ไงเรา แต่เพื่อนเข้ามาไม่ถึง เฮ้ย ป้อม ดันกลางรัวๆสทีมันออกมา ตอนแรกว่าจะสตุนไม่ได้ มันอยู่ในป้อม สตันนั่นแหละท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวงงกับคำพูดผมอีก วัยรุ่น นี่ไงเรียบร้อย โอ้โหเป็นไงครับ อัตราไฟประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะบอกเลยผมบวกตลอด บวกตลอดเพื่อเพื่อนพ้องและน้องพี่ กูจะสู้หลังชนฝา <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ดูซิว่าแก๊งขนาดนี้ได้ เอ็ม วี พี ไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ เหมือนจะไม่ได้ว่ะบุยบุย <laughs> โอ้โหอะไรวะ ใครได้เนี่ยน่าจะเป็นตูเลนนะครับ นั่นไง ไปละ สวัสดีครับ